ผมไม่อยากคุยเรื่องการเมืองเพราะผมไม่เข้าใจการเมืองดีพอ แต่ก็อยากจะฝาก บางเรื่องไปถึงนักการเมือง เพราะวันนี้เรามีรัฐบาลใหม่ ซึ่งหลายคนก็ตื่นเต้นดีใจที่มีรัฐบาลใหม่ หลายคนก็ไม่เชื่อมั่น ไม่คิดว่าเขาจะแก้ปัญหาอะไรมากได้ แต่อย่างไรก็ตามผมก็อยากจะ สะท้อนปัญหาหนึ่งไปถึงนักการเมืองหรือรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะบริหารประเทศในช่วงนี้ ปัญหาที่ผมอยากสะท้อนก็คือเรื่องของ นักท่องเที่ยว เนื่องจากว่าผมอยู่เชียงใหม่ ผมได้มีความใกล้ชิดรู้จักกับคนที่เป็นเจ้าของเกสต์เฮาส์เป็นเจ้าของร้านอาหาร เป็นเจ้าของรีสอร์ท เป็นเจ้าของโรงเรียนสอนทำอาหารอะไรต่างๆ ค่อนข้างเยอะทีเดียว และ ก่อนหน้านั้นเชียงใหม่มันบูมดีมาก ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส มี รายได้ดี ธุรกิจไปได้ดี แต่ พอช่วงรัฐประหารเป็นต้นมา ปรากฏว่า รัฐบาลได้แก้ไขกฎเกณฑ์ทาง กระทรวงต่างประเทศทำให้การขอวีซ่าหรือการอยู่ในเมืองไทยของชาวต่างชาติเนี่ย ลำบากมากขึ้น ซึ่งแต่ก่อนคนต่างชาติ ขอวีซ่าเข้ามาอยู่ในเมืองไทย ครบ 3 เดือนปุ๊บ ก็ไปแม่สายนั่งรถ 6 ชั่วโมง แล้วก็ไปต่อ วีซ่าได้อีก 3 เดือน ก็มาอยู่ต่อ อันนี้ก็ทำให้เขาอยู่ได้ แต่ พอมีรัฐประหารขึ้นมาปุ๊บ รัฐบาลแก้ไขกฎเกณฑ์ต่างๆมากขึ้น และ ทำให้การขอวีซ่าของคนต่างชาติเนี่ยยากขึ้น ก็คือ ขอวีซ่ามาอยู่ได้แค่ 3 เดือน และหลังจากนั้นต้องออกไปต่างประเทศ จะไปต่อที่แม่สายไม่ได้ ต้องจ่ายค่าเครื่องบินออกไปมาเล ไปเวียงจันทร์ แล้วก็ขอวีซ่าเข้ามาใหม่ อันเนี้ยมันเพิ่มค่าใช้จ่ายเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายของเขาเยอะมาก และหลังจากนั้นเราก็มีกฎใหม่ขึ้นมาอีกว่า คนต่างชาติ ถ้าอยู่ครบ 90 วันต้องไปรายงานตัว และคนไทยที่มีคนต่างชาติมาพักด้วยต้องรายงาน ภายใน 24 ชั่วโมง ซึ่งกฎเหล่านี้ แต่ก่อนมันไม่มี แต่มันมีขึ้น ผมเข้าใจว่า มันมีกรณีที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกทำให้เสียชีวิตที่อเมริกา และหลังจากนั้นเขาก็จับได้ว่า ฆาตกรเนี่ยมาหลบมาอยู่เมืองไทย มาเป็นครูสอนเด็กอยู่ที่เมืองไทย จากนั้นมารัฐบาลก็เลยแก้กฎหมายใหม่ เพื่อที่จะให้คนต่างชาติเนี่ย มารายงานตัวทุก 90 วันจะได้รู้ว่าอยู่ที่ไหนและก็ให้คนที่ มีคนต่างชาติมาพักด้วยต้องแจ้งตม.ภายใน 24 ชั่วโมง นี่คือสิ่งที่ทำให้ยุ่งยากขึ้นมาทันทีเลยหลังจากนั้น เนี่ย คนต่างชาติ ที่อยู่ครบ 3 เดือนปุ๊บ ต้องบินออกไปต่างประเทศ เพื่อไปขอวีซ่าใหม่ อันนี้ก็เข้าใจว่ารัฐบาลต้องการที่จะมีอยากได้รายได้มากขึ้นจากการ ขอวีซ่าของคนต่างชาติ แต่ว่า กฎเกณฑ์เหล่านี้ มันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คน นักท่องเที่ยวเนี่ยลำบากมากขึ้นคนไทยที่ทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆมีโฮมสเตย์มีอะไรก็ลำบากมากขึ้น ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนมาก ซึ่ง เป็นนักท่องเที่ยวที่ ไม่มีรายได้มาก ต้องออกนอกประเทศ ในยุคนั้นเขาไปเวียดนามเพราะเวียดนามให้วีซ่า6 เดือน เชียงใหม่ เงียบลงทันทีเลย เพราะ นักท่องเที่ยวที่มีรายได้น้อย ในเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นพวก expat expat ก็คือ คนที่มีรายได้น้อยที่อยู่นานอย่างคนที่เกษียณอายุแล้ว ก็มาอยู่เมืองไทยนานเพราะเมืองไทยมันน่าอยู่ใครๆก็อยากอยู่ คนเหล่านี้ มีรายได้มีเงิน บำนาญบำเหน็จบำนาญของเขาเขาก็ใช้จ่ายทั่วๆไปเวลาว่างเขาก็ไปเป็นอาสาสมัครไปช่วยนั่นช่วยนี่ ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ Digital Nomad กลุ่ม Digital Nomad ก็คือพวกที่ ทำงาน ออนไลน์พวกนี้มีเงินเดือนจากต่างประเทศ มีรายได้จากต่างประเทศและเอามาใช้จ่ายในเมืองไทย กลุ่มนี้ มีรายได้ชัดเจน แต่ว่าเขาไม่ได้มาก ถึงกับที่จะเรียกว่าเป็นคนรวย ฉะนั้น digital nomad ก็รู้สึกว่าเมืองไทยคือสวรรค์ของเขา เขาก็ เปิดออฟฟิศทำงานเช่าที่เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ทำงานออนไลน์ไป อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม backpacker ก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางแบบถูกๆ กลุ่มนี้ก็จะอยู่ไม่นาน ก็จะไปไปมามา ฉะนั้น นักท่องเที่ยวที่มีรายได้น้อยไม่ว่าจะเป็น expat ไม่ว่าจะเป็น digital nomad ไม่ว่าจะเป็น พวก backpacker พวกนี้คือคนที่เข้ามา ใช้จ่ายเงินในเมืองไทยล้วนๆ เขานอนทุกคืนกินทุกวัน และก็จ่ายทุกครั้ง ก็เลยทำให้ธุรกิจเล็กๆน้อยๆเนี่ยอยู่ได้ธุรกิจของคนชั้นล่างคนรากหญ้า คนที่ขาย อาหารข้างทาง คนที่เปิดร้านซักอบรีด คนที่เปิดเกสต์เฮาส์เล็กๆมีไม่กี่ห้องคนที่เปิดร้านอาหารเล็กๆขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างถนน คนเหล่านี้ อยู่ได้เพราะคนนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ เพราะเขา อยู่นาน แล้วก็จ่ายทุกวัน ก็เลยทำให้ธุรกิจของคนรากหญ้าอยู่ได้ดังนั้นเชียงใหม่ก่อนรัฐประหารเนี่ย จึงเป็นเมืองที่ ผู้คนมีความสุขอุดมสมบูรณ์ธุรกิจไปได้ดี แต่พอรัฐประหารปุ๊บ นักท่องเที่ยวหายวาบไปเลย ทำให้กลุ่มธุรกิจเล็กๆเนี่ย ทรุดลง อย่างรวดเร็วแต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็มาสร้าง นโยบายใหม่ โดยการ ออกวีซ่าหรือให้คนที่เกษียณที่มีเงินเยอะๆเนี่ย มาอยู่นานๆได้ ซึ่งคนที่มีเยอะมีเงินเยอะ มาอยู่นานๆเนี่ย ต้อง เขาก็จะพักที่โรงแรมหรูหรือก็มาซื้อบ้านหรูๆอยู่หรือกินในที่หรูๆ ฉะนั้น คนที่ธุรกิจใหญ่ก็จะได้รับประโยชน์เป็นหลักแต่คนชั้นล่าง ไม่ได้ เพราะคนรวยๆเหล่านั้นเขาจะไม่มานั่งกินข้างถนน เขาจะไม่มาพักเกสต์เฮาส์ราคา 200-300 บาท อันนี้คือสิ่งที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยเอื้อเฉพาะกลุ่มคนรวย นักท่องเที่ยวที่รวยแต่นักท่องเที่ยวที่จนเนี่ยเราไม่สน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้น เศรษฐกิจ ของคนชั้นล่างเนี่ยมันอยู่ได้เพราะนักท่องเที่ยวคนชั้นล่าง โดยเฉพาะในเชียงใหม่เราเห็นชัดมากเลย เชียงใหม่เนี่ยมันมีฤดู high season กับ low season และคนเชียงใหม่เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือทำธุรกิจส่วนหนึ่งก็เป็นเกษตรกร high season ก็ได้เงินจากนักท่องเที่ยว ทั่วๆไป low season ก็ได้เงินจากพวก expat พวก digital nomad พวกนี้ก็จะออกไป อยู่ตามหมู่บ้านต่างๆไปอยู่ที่ปายไปอยู่ที่นั่นที่นี่ไปตามโฮมสเตย์ที่ต่างๆไปเป็นอาสาบ้างไปช่วยเหลือคนอื่นบ้าง ไปเขาก็จ่ายเขาก็พักฉะนั้น คนเหล่านี้จึงสร้างระบบเศรษฐกิจรากหญ้าให้ลืมตาอ้าปากได้ แต่พอรัฐบาลที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจกับคนเหล่านี้เลย ซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้นทุกวันเนี่ยรัฐบาลออกกฎใหม่ ให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้ ต้องออกนอกประเทศ หลังจากอยู่ครบ3 เดือน ไม่สามารถที่จะต่อวีซ่าที่แม่สาย ได้ ฉะนั้นเขาจะต้องบินไป ปาดังเบซาไปมาเลบินไปเวียงจันทร์ เพื่อไปต่อวีซ่าแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ไปขอวีซ่าใหม่เข้ามาใหม่ นี่คือสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยว ที่มีรายได้น้อยทั้งหลายเนี่ย ต้องออกไปอยู่ต่างประเทศ ก็เลยทำให้ธุรกิจของคนเล็กคนน้อย ทรุดฮวบฮาบจนถึงทุกวันนี้ และ ยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือกระทรวงต่างประเทศเนี่ยออกกฎหมายใหม่ เรื่อยๆออกกฎใหม่เรื่อยๆทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยงุนงงมาก เนี่ยมีเพื่อนเล่าให้ฟังว่ามีนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง มาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ในเชียงใหม่ แล้วก็ออกไปต่อวีซ่าที่บาหลีออกไป อยู่ครบ3 เดือนปุ๊บเขาก็ต้องออกไปต่างประเทศเขาไปบาหลี เพื่อที่จะขอวีซ่าใหม่กลับเข้ามา พอกลับเข้ามาปุ๊บปรากฏว่าทางตม.บอกว่า จะต้อง มีเงินเท่าไหร่มีเงินสดเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้เงินสด ไม่มีเงินสดมา เสนอ ในที่สุดเขาก็ต้องถูกให้กลับออกไป ทั้งที่เขาเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าอะไรอยู่ซึ่งสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ ไม่เอื้อต่อการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว ที่ไม่รวย นั่นก็คือ เราเนี่ย กีดกันการทำมาหากินของคนชั้นล่าง ให้เฉพาะคนรวยเท่านั้นที่ลืมตาอ้าปากได้ ดังนั้น ก็เลยอยากจะฝากไปถึงรัฐบาลใหม่ว่า เป็นไปได้ไหม ที่จะทำให้เงื่อนไขกฎเกณฑ์ต่างๆของนักท่องเที่ยวเนี่ย มันง่ายขึ้นสะดวกขึ้น กฎเกณฑ์ที่ไม่จำเป็นอย่างการให้ไปรายงานตัวทุก90 วันเจ้าของบ้านต้องแจ้งภายใน24 ชั่วโมงอะไรทำนองนี้ผมเข้าใจว่าสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะติดตามอาชญากรหรือคนร้ายที่หลบมาอยู่ในเมืองไทย แต่เท่าที่ผ่านมาเราก็พบว่ามันไม่ได้ช่วยตรงนั้นเลย ปรากฏว่าเมืองไทยกลายเป็นแหล่งของอาชญากรเป็นสวรรค์ของอาชญากร อาชญากรคนจีนเต็มบ้านเต็มเมืองเปิด call center ทำธุรกิจสีดำสีเทาเต็มไปหมด แต่ปรากฏว่าคนดีๆเนี่ย ต้องมีชีวิตที่ลำบากมากขึ้น คนดีๆต้องทำตามกฎเกณฑ์เงื่อนไขที่ซับซ้อนมากขึ้น เพราะคนไม่ดี เขารู้ว่าเขาจะต้องหลบหลีกยังไง แล้วก็อาชญากรเหล่านั้น ขอได้กระทั่งสัญชาติไทย แต่คนที่ดีๆเนี่ยกลับอยู่ลำบากนี่คือสิ่งที่ ผมคิดว่า รัฐบาลควรจะต้องพิจารณาเรื่องนี้ให้ ลึกซึ้งมากกว่านี้ เพราะว่า นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้มีเงินมากไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีเงิน เขามีและนักท่องเที่ยวเหล่านี้ เป็นคนดีเป็นส่วนมาก คนไม่ดีมันก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่คนไม่ดีเนี่ยมันรู้ว่าจะอยู่ยังไง มันจะ จ่ายเงินให้ตำรวจยังไง จ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ยังไงมันรู้หมด แต่คนดีๆเนี่ยมันลำบากฉะนั้น นี่คือ ประเด็นที่ผมอยากจะฝากไปถึงรัฐบาลว่า พูดกันนักกันหนาเรื่องท่องเที่ยว แต่กฎเกณฑ์ต่างๆ ไม่ได้เอื้อ ให้คนเข้ามาเที่ยว และก็ กฎเกณฑ์ที่เอื้อก็เอื้อเฉพาะ คนรวยเราคิดถึงเฉพาะนักท่องเที่ยวที่รวย แต่นักท่องเที่ยวทุกคนมีความหมาย ทุกคนมาพร้อมกับเงินเงินมากเงินน้อยก็คือเงินเหมือนกัน ฉะนั้น ถ้า หากว่ารัฐบาลสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้ ผมคิดว่าเมืองไทยจะเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยว ยิ่งมามากก็ยิ่งจ่ายเงินมากแม้ว่าจะจ่ายน้อยแต่เขาจ่ายหลายๆคนจ่ายเนี่ย ผมคิดว่าชาวไร่ชาวนาหลายๆคนเนี่ย ลืมตาอ้าปากได้อย่างคนเชียงใหม่ low season แต่ก่อนเขามีรายได้จากพวก expat พวก digital nomad ที่มาอยู่เมืองไทย low season ไม่มีนักท่องเที่ยว backpack มากนักกลุ่มเหล่านี้ก็สอนทำอาหารบ้างพานักท่องเที่ยวไปดำนาพวก เกี่ยวข้าวบ้างทำนั่นทำนี่บ้างอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดกิจกรรมเกิดการไหลเวียนของเงินอย่าง น่าทึ่งมาก นั่นก็ เป็นประเด็นหนึ่งที่ ผมคิดว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงนักท่องเที่ยวที่ยากจน หรือรายได้น้อย แต่คนก็มักจะคิดถึงเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ร่ำรวยเป็นหลัก ผมคิดว่าตรงนี้แหละคือการแก้ปัญหาที่จะทำให้คนเล็กคนน้อยธุรกิจของคนเล็กคนน้อยเนี่ยลืมตาอ้าปากได้วันนี้เพื่อนหลายๆคนในเชียงใหม่ที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทเป็นเจ้าของโฮมสเตย์เป็นเจ้าของ ผับของบาร์เนี่ย เดือดร้อนมาก เพราะไม่มีคนมาเที่ยวเลยเพราะคน ต้องมาติดกับปัญหายุ้มหยิมทางวีซ่า เนี่ย นี่คือสิ่งที่ ผมคิดว่าถ้าแก้ได้ มันจะแก้ปัญหาของคนจำนวนมหาศาล และเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ต้องลงทุน แค่เปลี่ยนกฎเกณฑ์เท่านั้นเอง ฉะนั้นอย่ากังวลเรื่องอาชญากร อาชญากรรมทั้งหลายเนี่ย ตำรวจมีความสามารถที่จะจับได้ทั้งหมดแหละอย่าเอากฎเกณฑ์เรื่องนี้มาสร้างความลำบากให้กับคนดีๆ ทุกวันเนี่ย คนที่ ไม่ดีเนี่ย คนที่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ยเปิดผับเปิดบาร์ ตลอด ข้ามคืนได้ถ้าจ่ายส่วย แต่คนที่ทำดีๆเนี่ย เปิดได้ไม่ถึงเที่ยงคืน อันนี้คือสิ่งที่ มันเห็นถึงความไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมและก็ทำให้เกิด การไม่ เกื้อหนุนต่อคนเล็กคนน้อยที่จะอยู่รอดแต่เกื้อหนุนเฉพาะคนที่มีเงินมีอำนาจ อยู่ได้ฉะนั้นก็ฝากรัฐบาลด้วยครับ